สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Dayzxc นะ วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าผมกลับมาแล้ว เย้ ตบมือ คือผมห่างหายไปนานมาก ประมาณ 1 เดือนได้ ซึ่งที่ผมห่างหายไปนานไม่ใช่เพราะผมขี้เกียจนะฮะ แต่ผมต้องเรียนออนไลน์ ซึ่งหลายคนที่เรียนออนไลน์ก็รู้อยู่นะครับ ว่างานมันจะค่อนข้างจะสุดยอดเลยนะ ก็เลยทำให้ผมนั้นไม่ได้อัดคลิปมาประมาณ 1 เดือนเลย บวกกับความขี้เกียจของผมนะ มันก็เลยทำให้ผมไม่ได้อัดคลิปเลย โอเค ก็คือ ผมก็จะมาอัปเดตว่าผมกลับมาแล้ว แล้วก็ผมก็จะมาอัปเดตว่า Call of Duty มีอะไรบ้างนะ ก็คือเนี่ย ปืนนี้เป็นปืนใหม่ ซึ่งผมไม่ได้รีวิวปืนใหม่มาสองซีซั่นเท่าที่จำได้นะ สองซีซั่นนะ ถ้าจำผิดขออภัยด้วย ก็คือสองซีซั่นผมไม่ได้รีวิวก็นั่นเนาะ เรียนออนไลน์นะฮะ แต่ซีซั่นนี้เนี่ย ซีซั่นนี้ผมชอบและตื่นเต้น เป็นซีซั่นที่ผมตื่นเต้น เพราะมันมีอะไร โหมดซอมบี้เห็นไหม เล่นไม่ได้ แต่มันมีคำว่าโหมดซอมบี้เนี่ย ทุกคนเห็นไหม โหมดซอมบี้ ผมตื่นเต้นกับโหมดนี้ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นโหมดซอมบี้ เพราะว่าตอนที่ผมโหลดเกม Call of Duty มานี่ ผมโหลดในตอนที่โหมดซอมบี้มันเอาออกไปแล้ว ผมก็เลยไม่ได้เล่นเลยนะ แล้วตอนนี้ก็ได้เล่นแล้ว ขอบคุณมาก ก็คือ เนี่ย อีกอย่างหนึ่งคือ Battle Pass ยังไม่เปลี่ยนนะ เหลืออีก 1 วันก็จะจบ ก็จะเป็น Battle Pass ซีซั่นนี้เนาะ ซีซั่นที่มันอยู่เริ่มเป็นธีมแบบนี้นะฮะ อันนี้ Battle Pass ซีซั่นที่แล้วนะ นี่ Battle Pass ซีซั่นที่แล้ว พรุ่งนี้มั้งน่าจะมา อันนี้ไม่รู้ น่าจะพรุ่งนี้แหละนะ ก็คือ อีกอย่างหนึ่ง ก็คือว่า การอัดเกมในคอมผมนั้นมันไม่สะดวก อันนี้ผมพูดจริง เพราะว่าคลิปที่ผมอัดเกม Roblox หรือคลิปล่าสุดของผมเนี่ย มันเป็น คือมันไม่เต็มหน้าจอ คิดออกเนาะ แล้วผมแบบใช้การอัดคลิปที่มันอยู่ในตัวของคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว มันก็เลยแบบไม่สะดวก แถมการตัดต่อมันก็ไม่สะดวกด้วย ฉะนั้นก็อาจจะได้ดูผมเล่นเกมในคอมอีกนานนะ ต้องศึกษาก่อนนะครับผมนะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย